สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพาทำน้ำแอปเปิลกันนะคะ นี่แอปเปิลที่เราไปเก็บมานะคะ ลูกแดงๆเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมา หั่นเขานะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีแอปเปิลเยอะเนาะ ไม่ได้ทำอะไรก็เอามาทำน้ำ น้ำแอปเปิลสกัดเอาไว้ทานนะคะ อันนี้นะคะ เนื้อข้างในก็จะสีแดงค่ะ จะออกแดงๆอย่างนี้นะคะ ค่ะเนื้อสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะเนื้อสวยๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราหั่นให้เสร็จแล้วเราก็จะไปปั่นกันนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ปั่นสกัดแยกกากนะคะ นะคะ พอดีเรามีเครื่องสกัดแยกกากนะคะ ก็สะดวก ง่ายนะคะ ต่อการสกัดน้ำออกมานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ใช้เครื่องปั่นธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็ กรองกรองกากออกนะคะ ก็จะได้น้ำแอปเปิลที่ อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา สกัดแยกกากกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาเคี่ยวต้มกันนะคะ ต้มเคี่ยวไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟองนี่ที่เราเห็นนี่คือเนื้อของแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไปนะคะ ให้ฟองอันนี้ จนหายไปนะคะ เราก็จะใช้เวลาในการเคี่ยวต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะคนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ ที่เราเห็นเป็นฟองข้างบนก็เริ่มจางลงแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะให้เขาเดือดนะคะ จน เนื้อแอปเปิลจนหายไปนะคะ เราจะใส่เกลือ เพิ่มลงไปนะคะหนึ่งช้อนนะคะ แอปเปิลน้ำแอปเปิลเขาจะเปรี้ยวนะคะ จะมีมีเอ่อรสชาติที่เปรี้ยวหวานนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ เคี่ยวไปเรื่อย เราจะเคี่ยวไปจนกว่าเขาจะหมดฟองตรงข้างบนนะคะ จะไม่เห็นนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยเขาให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกรองกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมากรองนะคะ เราจะใช้ตะแกรงอันนี้นะคะ แล้วก็ โอ้ด้วยผ้าขาวบางนะคะ เพื่อไม่ให้ ตะกอนมันลงไปนะคะ เราก็จะมา นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นตะกอนนะคะ ตะกอนเนื้อส้นนะคะ เราจะไม่เอานะคะ อันนี้เราก็จะทิ้งไปค่ะ ก็จะได้เนื้อที่ใสนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำ
ก็เป็นน้ำแอปเปิลที่เรากรองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะเอามาต้มให้เขาเดือดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ไปบรรจุใส่ขวดค่ะ เราจะได้เก็บไว้ได้หลายๆวันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวออกมาดูกันค่ะ
ก็ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเดือด สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ที่แล้ว แล้วเราก็จะปิดไฟเขาลงนะคะ เราจะปล่อยให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากรองเขาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้อ่าตะกอนที่ในรอบแรกออกหมดกันนะคะ เราจะได้น้ำแอปเปิลที่ใสแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มเขาให้เดือดอีกสัก สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปกรอกปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราไปกรอกใส่ขวดกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ
นี่ก็เป็นขวดที่เราเอาไปต้มน้ำร้อนฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมบรรจุใส่ขวดนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำแอปเปิ้ลเย็นแล้วแล้วเราก็มากรอกใส่ขวดกันค่ะ
นี่เราก็กรอกใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดื่มกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเราก็มาดื่มด้วยกันนะคะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน